สบายดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีตอน สิบห้านาฬิกา ขนดินที่เหลือเมื่อวานขนมาแล้วเมื่อวานพี่น้อง ก็เลยขนเพิ่ม ให้มัน ได้ ปรับ ให้มันเพียงกันนะเพราะมัน มันบ่ค่อยเพียงกัน แล้วเอาดินทรายมาใส่ ดินทรายกับคุดเอาข้างๆนี่แหละ มันมีแต่ดินทรายดีได้เป็นดินทรายคุดกับคุดง่าย ทำไปวันละนิด ปรับให้มันดูดีให้มันเพียงกันนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเอ พื้นมันกระบุกกระบับนั้นบ่งามก็เลยปรับให้มันเพียงกัน ดินกับใครแต่มันขุดง่ายเป็นดินทรายจ้ะ ก็ขุดง่ายจักหน่อย เดี๋ยวเอาหัวหัวอาหารมาให้ปลาก่อน ไม่มันในเกลือ ปรับตรงนี้นะพี่น้อง ปรับให้มัน เรียบๆมันดูดีแต่จักหน่อยก่อนหน่อยมันอันนี้เนาะ มันพื้นบ่เพียงกัน ใส่ดินทรายลงไป เพื่อเอาเห็ดปูพอจะง่ายนะ นี่ค่ะปรับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะจอดรถประจำนะเพราะมันสีห่ม หลังสิบเอ็ดโมงไปมันก็สีห่มตลอดสิบ่ต้องมีหลังคาก็ห่มหมดสิ ไอ้ตอนนี้ก็สามบ่ายสามโมงครึ่งก็ห่มนั่นนี่ซะ จ้ะ ถึงมุงหลังคาว่าอยากมุงหลังคาใส่ ขนดินวาน ปรับให้มันเพียมันดูดี ที่นั่งเล่นชมวิว นี่ก็ใส่ดินลงไปแล้วเรียบร้อย ปรับ หน้าดินใหม่ มันดูดี จะจะไปคนเพิ่มอีกจากสองสามหลดหนึ่งสองสาม สี่ประมาณสี่หลด ให้มันดูดีขึ้นนะจ๊ะ หากหวานอาหารปะ น้ำกระบกลงบวาบ อันนี้เป็นที่นั่งเล่น ต้องเสร็จบนปลูกต้นไม้ใส่ได้บ่นี่นะ เฮ็ดเป็นกระถางงามหมดนี่ปลูกไอ้ ต้นไอ้นั่นใส่ ลิ้นมังกร เกล็ดมังกรลิ้นมังกรแล้ว นี่จ้ะ บรรยากาศก็สินั่งชมวิว หาไข่อาหารปลาไปเมื่อกี้นี่ กำลัง กำลังเริ่มมา นั่งชมวิวสระสวยๆ นั่งสบายชิวๆ ปลาตัวใหญ่เลยพี่น้องดิน นั่งอยู่นี่นะอากาศเย็นเย็น นอนก็หลับได้ค่ะ พอหลังสิบเอ็ดโมงทางนี้เสียห่ม ห่มแล้วก็ห่มเบิดมือ แห่งค่ำแห่งห่มเพียว เย็นเพราะว่าลมนะพี่มันพัดมาเนาะอันนี้มันโล่งมันเลยลมทางนี้แห้ง อยู่บ้านในลมเพื่อนคนอื่นธรรมดาลมเพื่อนพลาดนี่แห้งนะเพราะมันโล่งมันมันตีมาบ่อนเดียว ที่เสียงตุบตับตุบตับตุบตับ เป็นสายไปดอกเออเห็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ก็บ่แล้วเถื่อ เห็ดไปเรื่อยๆเห็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ผู้เดียวเนาะ เห็ดไปทีละนิดทีละหน่อยเมื่อยก็พักผ่อน เช้าเมื่อยก็เห็ดต่อ ขนดินก็ได้สี่ห้ารถเมื่อยแล้วก็หยุด เช้าเมื่อยแล้วมาเห็ดต่อเทื่อละสี่รถห้ารถ เห็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆหน่อยขอเวลาอีกสักปีสองปีอีกสองปี ต้นไม้ก็สิใหญ่ก็สิงามเป็นบ้านสวนสมบูรณ์แบบ ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆปลูกทีละนิดตอนนี้ก็เริ่มเขียวขึ้น อันนี้ปลูกปีที่แล้วเริ่มใหญ่แล้ว ต้นไม้ต้องหาปีเนาะไทรเกาหลีได้หาปีกำลังสูงงาม ถ่วมหัวตัดเห็ดกำแพงได้ สามปีก็เห็ดกำแพงได้แล้วแต่มันบ่สูงบ่งามประมาณห้าปี ปลาดิ้นซะแซวอยู่ แต่ว่าไอ้ บัด จักหน่อยเนี่ยก็สิสูบน้ำออกเบิด แล้วก็สิแต่งขอบสระ ทุบๆๆให้มันแน่นเพื่อฝนมาย่านฝนมาใหม่ๆย่านมันเจียนเนาะเพราะดินเป็นดินใหม่ดินบ่ดินบ่แจบสีดน้ำแล้วก็ทุบๆๆแล้วก็เซาน้ำออกเบิดแล้วก็เซาปลาออก ถ่ายฝนมาใหม่ให้น้ำเข้าใหม่จะสิเลี้ยงปลาเพราะว่า ปลานี่มันมีหลายสายพันธุ์น่ะนะ มีเบิดซุปลาแล้วมันเอาปลาน้อยมาปล่อยมันสิบ่รอดปลาพวกนี้สิกินเบิดพวกปลาข่อปลา พอเบาปีซาปล่อยปลาตองก็กินปลาปลาเคิงปลาข้อปลาอย่างแบบปลาธรรมชาติอะไรเนาะ เดี๋ยวจะออกแล้วก็เอาน้ำออกปลาออกแล้วก็เอา น้ำลงใหม่แบบนี้เขาก็อ้อมสระแล้วคักแล้ว พอฝนตกได้น้ำใหม่จะเอาปลานิลมาเลี้ยง ครับปลานิลกับปลาทับทิม ปลาทับทิมก็แซ่บเนาะพี่น้อง ปลาที่มันอยู่นำกันได้เนาะสิปลาเนี่ยปลาทับทิมปลานิลปลาอย่างจังบ่กินกัน อันนี้ก็ให้จังสิมันกินกัน เอาปลาน้อยบ่ลงก็บ่รอด ปลาอยู่นี่กับปลาข้อปลาดุกหลาย ปลาเคิงก็มีปลาคัง แล้วก็ปลาอี หลายปลาแบบพิซซ่ามาปล่อยพี่น้อง บัดเขาถ่ายน้ำอิหยังแล้วเขาเฮ็ดหยังแล้วจังสิเอาปลาลงจังเอาแต่พันเดียวลงรอบพันที่มันอยู่นำกันได้ บ่กี่พัน จังเลี้ยงเป็นหนองปลาเลี้ยงเลยพี่น้อง แต่ปลานิลหลายๆที่ได้ทั้งขายได้ทั้งกินจ้ะ นะอันนี้ก็ดิ้นจะแซ่ถ้าเบิ่งบัดมือสูบออกเนาะ สูบออกก็สิได้บ่ได้ลุยน้ำเนาะแต่งคันก็ทุบๆๆจ้ะเขาทุบให้มันแน่นแล้วน้ำฝนมาสิแจก เขาเจ้าเลาะญาติซื้อมันกันอยู่พี่น้อง เราจะสิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้แหละจ้าพี่น้องครับมาทักทายสบายดีทุกคนเด้อขอบคุณทุกคนที่ยังติดตาม พี่น้องคือใส่แต่เสื้อตัวเก่าแท้เด้อ เวลาเฮ็ดเวียกก็ใส่แต่เสื้อตัวเก่าที่มันเปื้อนอยู่แล้วล่ะพี่น้อง มีอยู่สามโตวเสื้อที่เปื้อนแล้วใส่สำหรับเฮ็ดสวนสามสี่โตว ก็ใส่แต่ตัวเก่าเลยเฮ็ดเนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดกับเปื้อนใส่ตัวใหม่ไปเรื่อยก็เสียดายเสื้อผ้า โอเคครับพี่น้องสบายดีเด้อจ้าขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะพี่น้องสบายดีจ้า อยู่บ้านเรายามเหงาก็รักแค่เพียงกาย